สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพามาทำหน่อไม้ผัดพริกแกงค่ะ ทำง่ายนะคะไม่ยากค่ะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะทุกคน แล้วก็วัตถุดิบก็ไม่ต้องใช้เยอะด้วยค่ะ ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ล้างวัตถุดิบก่อนค่ะ ล้างไก่นะคะให้สะอาดค่ะ ล้างไก่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยล้างหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ดองนะคะ ที่เขาหั่นเป็นท่อนนะคะ หั่นเป็นเส้นค่ะ นุชจะล้างสองรอบนะคะ ใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมวัตถุดิบเลยค่ะ เริ่มจากหั่นพริกค่ะ พริกนุชจะใช้เป็นพริกแดงนะคะ ถ้ามีพริกเขียวก็ใส่ด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้พริกเขียวนุชเก็บมาข้างบ้านนะคะ โอเคค่ะ ใส่เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็หั่นไก่เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตามต้องการเลย เราก็จัดเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็รอให้น้ำมันนะคะ ร้อนสักพักหนึ่งนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงนะคะ จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงผัดก็ได้ค่ะ ผัดให้พริกแกงหอมค่ะทุกคน ผัดไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ พริกแกงหอมมากเลยนะคะ ผัดให้พริกแกงหอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอพริกแกงของเราหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ ผัดพอสุกค่ะทุกคน ผัดให้ไก่สุกเล็กน้อยค่ะ ให้พริกแกงนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้ไก่คาวด้วยนะคะ ผัดเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องให้ไก่สุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าไก่สุกมากนะคะ มันจะแข็งกระด้างค่ะ โอเคค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงผัดได้เลยค่ะ หน่อไม้น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้พริกแกงนะคะ เข้ากับเนื้อหน่อไม้ ตะหลิวอันเดียวนะคะ เราไม่สะดวกเลยค่ะ เราใช้ตะหลิวสองอันนะคะ มันจะคนได้ง่ายกว่า โอเค คนให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วเราก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย ผงชูรส ซอสหอยค่ะ ทุกคนสามารถปรุงได้ตามที่รสชาติตัวเองต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดก่อนสักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ผัดนะคะ ตัวด้านล่างนะคะ กระทะจะไหม้ค่ะ ผัดก่อนแป๊บหนึ่ง พอน้ำงวดนะคะ น้ำน้อยเกินไปเราก็ใช้น้ำนะคะ หรือบางคนก็บางคนไม่ชอบน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ชอบเป็นแห้งๆนะคะ แต่ว่านุชใส่น้ำนิดนึง ตามด้วยน้ำปลาค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็รอให้ไก่แล้วก็หน่อไม้ของเราสุกดีนะคะไก่และหน่อไม้ของเรานะคะ ก็สุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่พริกลงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะทุกคน แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ผักนะคะ แล้วก็พริกสุกแป๊บหนึ่ง ผัดให้ผักสุกแล้วก็หอมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเอาลงค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคน คลิปนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ทุกคนสามารถเอาไปทำทานกันที่บ้านได้เลยนะคะ วัตถุดิบก็ใช้ไม่เยอะด้วยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ น่าทานมากค่ะโอเค สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้นุชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ